อันนี้เป็นภาพที่ผมวาดไว้สักนานแล้วครับสัก 3 ปีแล้วครับ คุยกันเรื่องของ DKA มาดูนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเนี่ยลองคิดถึงว่าเด็กอายุ 5 ขวบมาที่ห้องฉุกเฉิน เด็ก 5 ขวบก็หนักประมาณสัก 20 กิโลนะ เด็ก 5 ขวบมาที่ห้องฉุกเฉินเขามาด้วยอาการอะไรนะครับ เขามาด้วยซึมลงนะครับ คนไข้ก็มาด้วยซึมลง แล้วก็ปัสสาวะบ่อย หิวน้ำนะคิดถึงนะเด็กกระเปียกเนี่ยตัว 5 ขวบเอง ปัสสาวะบ่อยหิวน้ำซึมลง คุณแม่บอกว่าซึมอะครับ แล้วก็เด็กดูมีไข้ เด็กดูไอมีเสมหะด้วย แล้วก็น้ำหนักลดลงนะครับ คุณแม่บอกว่าดูแบบผิวแห้งดูน้ำหนักลด หายใจหอบลึกครับ เด็กก็หายใจหอบนะ หอบตัวโยนะครับ หอบลึกแล้วก็ตรวจน้ำตาลเนี่ยเจาะน้ำตาลที่ปลายนิ้วได้สูงมาก แล้วก็ส่ง urine ketone ได้4บวก อันนี้เราคิดถึงอะไรนะ เราคิดถึงภาวะน้ำตาลในเลือดสูงนะที่เป็นแบบเบาหวานวิกฤตนะครับ เป็นเบาหวานชนิดที่1ก็คือเด็กเนี่ย แล้วก็ที่บอกว่าเด็กมีไข้ไอ คือผมพยายามที่จะพูดถึงมันต้องมีเหตุกระตุ้นนะครับ ที่ทำให้เขามีภาวะ น้ำตาลสูงวิกฤตได้ ก็คืออย่างเช่นเด็กคนนี้อาจจะมีปอดบวมครับ มีไข้ไอน้ำมูกเสมหะเยอะ มีปอดบวมนะ แล้วก็อาจจะมีน้ำหนักลดลง คือเขา อาการหอบลึกเนี่ยหมายถึงเป็นพวก Kussmaul breathing ครับ หายใจหอบลึก เจาะน้ำตาลก็สูงนะ ก็เหมือนอยู่ เวลาที่เราเจอเด็กแบบนี้นะครับ ถ้าตรวจร่างกายเนี่ยครับ ตรวจร่างกายก็จะเห็นว่า <laughs> เวลาตรวจร่างกายเนี่ยเด็กก็จะผิวแห้งครับ เพราะว่าเขาเสียน้ำ เวลาที่น้ำตาลในเลือดสูงอะก็ทำให้เลือดมันข้นเนี่ย แล้วก็เด็กเขาก็จะปัสสาวะออกเยอะครับ มันเหมือนแบบน้ำตาลมันข้นไง เลือดมันข้น แล้วก็มันเลือดมันก็จะดึงน้ำจากผิวเนี่ย จากแก้ม จากเซลล์เนี่ยเข้ามาอยู่ในเส้นเลือด แล้วน้ำที่เยอะเนี่ยปริมาณน้ำที่น้ำตาลมันดึงมานะครับ มันก็จะไปที่ไตแล้วก็ขับออกมาเป็นปัสสาวะ ทำให้เด็กเสียปัสสาวะไปเยอะ เด็กก็จะมีอาการถึงอาการเพลียครับ อ่อนเพลียจากการขาดน้ำได้ ก็จะเห็นว่าเด็กหิวน้ำบ่อยครับ บ่นหิวน้ำแต่ว่าปัสสาวะบ่อย แล้วก็เขามีไข้เป็นสาเหตุกระตุ้นนะครับ เราจะตรวจร่างกายเจออะไรนะครับ อย่างแรกที่ว่าเวลาที่เด็กจะผิวแห้งครับ ประวัติก็บอกว่าเด็กดูซึมแล้วก็ดื่มน้ำเยอะนะปัสสาวะบ่อย เพราะว่าเวลาที่เลือดมันมีน้ำตาลเยอะไง น้ำตาลในเลือดเยอะแล้วร่างกายเอาน้ำตาลไปใช้ไม่ได้เนี่ย เลือดมันก็จะข้นนะครับ มันเหมือนน้ำหวานในเลือดนะ น้ำหวานมันก็จะดูดน้ำอ่ะ ดูดน้ำจากในเซลล์เนี่ยในผิวหนังเนี่ยเข้ามาในเลือดเยอะๆ การที่มันดูดน้ำก็เหมือนแบบเหมือนเราเสียน้ำไง แก้มตอบตาโหลเลยครับ ผิวแห้ง ปากแห้ง แล้วก็มือแห้งพวกนี้ครับ แล้วก็คนไข้ก็จะปัสสาวะบ่อยด้วย ที่เห็นก็คือผมว่าเด็กเห็นไหม ผมว่าเด็กคนนี้น้องเขาดูแบบว่าตาโหลมากเลยครับ แล้วก็ปากแห้งนะ ทีนี้เวลาที่เขาปัสสาวะบ่อยอะครับ การปัสสาวะเนี่ยคือน้ำตามันข้นไง มันก็ดูดน้ำเข้ามา การที่ปัสสาวะบ่อยเด็กก็จะเสียน้ำไปทางปัสสาวะ ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่ความดันตกนะ บางทีแบบว่าปัสสาวะเยอะจนกระทั่งช็อกก็มีนะ ทีนี้ความดันเด็กจะดูยังไงนะครับ ความดันเด็กเราใช้สูตรว่า ถ้าเด็กอายุมากกว่า 1 ปีนะครับ เอา 70 บวก 2 คูณปี ก็คือ 70 อ่ะบวกด้วย 2 คูณด้วยอายุของเขาอ่ะ เด็กคนนี้เขาอายุ 5 ขวบใช่ไหมครับ เราก็เอา5คูณ2เป็น 10 บวก 70 ก็คือ 80 ก็แปลว่าถ้าเด็กคนนี้เราวัดความดันเนี่ย วัดความดันเนี่ย คนนี้วัดความดันได้ 80 50 นะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะต่ำนะครับ ก็คือถ้ารวมกันมัน 80 พอดีไง มันปริ่มอะครับ แล้วก็ชีพจรจะเร็วขึ้น คือเด็กอาจจะเสียปัสสาวะไปเยอะทำให้เกิดภาวะร่างกายขาดน้ำโยงไปด้วยครับ ทีนี้การรักษาคือต้องให้น้ำเกลือไง เพราะว่าเขาเสียปัสสาวะไปเยอะ เราก็ต้องให้น้ำเกลือทดแทน ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจำสิ่งแรกที่คนไข้ที่เป็น DKA หรือว่าเบาหวานวิกฤตต้องทำก็คือต้องให้น้ำเกลือนะครับ ต่อมาก็เนี่ยครับตรวจร่างกายจะเจอสิ่งที่เรียกว่า Kussmaul breathing ครับ Kussmaul breathing มีการหายใจที่เร็วอ่ะ อันนี้เจอหอบลึก เราต้องจำลักษณะให้ได้นะครับ Kussmaul breathing คือการหายใจที่มีภาวะที่เลือดเป็นกรดครับ Kussmaul breathing ก็จะหายใจแบบ หายใจหอบอะ หอบลึกครับเหมือนเหนื่อยครับ มันเหนื่อยครับ คือถามว่ากลไกเกิดจากอะไรนะ เวลาที่ร่างกายมันมีภาวะเป็นกรดนะครับ เดี๋ยวจะคุยต่อไปนะ พอเราใช้กลูโคสไม่ได้ใช่ไหมร่างกายก็ใช้พลังงานอื่น มีการสลายไขมัน เกิดสิ่งที่เรียกว่าคีโตนนะครับ คีโตนเนี่ยสมองสามารถเอาคีโตนไปใช้งานได้เหมือนเป็นพลังงานสำรอง แต่ว่าคีโตนมีความเป็นกรดเยอะ เมื่อร่างกายมีคีโตนเยอะเพื่อเอาไปใช้เป็นพลังงานสำรองเนี่ย ร่างกายก็จะเป็นกรดเยอะครับ พอเป็นกรดเสร็จเนี่ยร่างกายก็ต้องขับความเป็นกรดออก การขับออกที่เร็วคือการหายใจออกไงเพื่อเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปครับ ดังนั้นเนี่ยเด็กก็จะหายใจหอบลึกเพื่อต้องการเอาคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นกรดเนี่ยออกไปภาวะเลือดเป็นกรดก็จะได้น้อยลงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่า Kussmaul breathing คำว่า Kussmaul breathing เนี่ยไม่ได้เจอเฉพาะกับคนไข้ที่เป็นเบาหวานวิกฤตหรือว่า DKA อันเนี้ยอย่างเดียวนะ ภาวะที่เลือดเป็นกรดนะครับ อย่างเช่นแบบมีแลคติกสูง เป็นติดเชื้อในกระแสเลือดใช่ไหมส่งแลคเตตแล้วแลคเตตสูงครับ มีแบบ พิษของไซยาไนด์นะคนไข้ก็จะเลือดเป็นกรดก็จะหายใจเร็วได้เหมือนกัน เป็น Kussmaul breathing นะครับ จริงผมมีหลักการนะคือแบบ Kussmaul breathing นะครับคือปอดมันคือถ้าเราเห็นคนไข้ที่แบบหายใจหอบอะเราก็คิดว่าเขาน่าจะเป็นปอดบวมใช่ไหมครับ แต่ผมจากประสบการณ์ผมนะ ถ้าเกิดว่าคนไข้ดูหายใจหอบ แต่พอฟังปอดเนี่ยปอดมันดีอะครับ หรือว่า lung ปอดมันเคลียร์ไม่ได้ยินเสียงอะไรในปอดเลยอะไม่ได้ยินเสียงว่ามีน้ำท่วมปอดหรือว่ามีปอดบวมอะดูแปลกไงแล้วก็ไม่มีเสียงวีดวีดด้วยครับ คือดูดีอะปอดดูดีแต่ทำไมคนไข้หอบหอบเหมือนเหนื่อย อันเนี้ยผมก็จะคิดถึงภาวะเลือดเป็นกรดนะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยถ้าเด็กอะในเฉพาะเด็กนะเราไปฟังปอดเขาเนี่ยปอดดูดีนะแต่คนไข้เหนื่อยเด็กดูเหนื่อยหายใจแบบตัวโยนเสียงวีดวีดก็ไม่มี อันนี้ผมก็มักเจาะน้ำตานะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็ถ้าโชคดีก็เจอว่าเป็นเบาหวานวิกฤตเหมือนกันนะ ในเคสนี้นะครับก็ดู cap refill เห็นไหมผมว่า capillary refill ก็คือมันต่ำครับ cap refill ก็ประมาณน้อยกว่า4 sec น้อยกว่า4 sec ก็คือแปลว่าเด็กเขาเริ่มมีภาวะช็อกอะครับปกติคนเราเนี่ยดูการคืนตัวของเล็บอะเห็นไหมครับคือมันเป็นการที่ดูว่าระบบไหลเวียนเลือดส่วนปลายครับถ้าหากว่าเรากดเล็บอะแล้วก็ปล่อยภายในปล่อยเนี่ยกดมันก็จะเป็นสีขาวใช่ไหมพอเราปล่อยมันก็จะกลายเป็นสีแดงการคืนตัวของเล็บอะครับจะบอกได้ว่าระบบไหลเวียนเลือดเป็นยังไงบ้างถ้าหากว่ากดไปแล้วเนี่ยเราปล่อยมันนานเกินกว่า2วินาทีเนี่ยอย่างเงี้ยก็แปลว่าระบบการไหลเวียนเลือดไม่ดีซึ่งเราอาจจะตรวจพบว่าเนี่ยมีภาวะช็อกนะได้เร็วกว่าการวัดความดันด้วยซ้ำไปเด็กคนนี้ครับผมก็ตั้งโจทย์ว่าเขามี capillary refill หรือว่าการคืนตัวของสีเล็บเนี่ยที่4วินาทีเนี่ยคือนานเนี่ยเด็กกำลังช็อกอันนี้ก็ควรจะให้น้ำเกลือใช่ไหมครับเราจะเริ่มให้น้ำเกลือแต่คนนี้ผมตั้งโจทย์ว่าออกซิเจนต่ำด้วย91ก็เพราะว่าอยากจะให้ดูสาเหตุว่าสาเหตุที่เด็กเป็นเบาหวานวิกฤตเนี่ยเหตุหนึ่งก็มาจากการที่เขาติดเชื้อครับเป็นสิ่งกระตุ้นคือถ้าเราสามารถวินิจฉัยว่าเด็กหายใจเร็วแล้วแบบ เก่งอะครับว่าเป็นเบาหวานวิกฤตก็เก่งแล้วอะเจาะน้ำตาลสูงคิดว่าเป็น DKA นะเราส่งปัสสาวะเห็นว่าคีโตนในเลือด4บวกเนี่ยเราก็เก่งมากแล้วครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับให้เก่งกว่านั้นคือเราต้องหาสาเหตุด้วยครับว่าอะไรเป็นเหตุที่กระตุ้นซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการติดเชื้อนะครับทีนี้มาดูเรื่องของแล้วผลเลือดอะ เวลาเราจะวินิจฉัยเกณฑ์การวินิจฉัยของการเป็นเบาหวานวิกฤตชนิดที่1เลือดมันต้องเป็นกรดด้วยนะครับคือถ้าเลือดไม่เป็นกรดก็ยังไม่เอาสิ่งที่เรียกว่า DKA นะ ทำไมเลือดเป็นกรดจำได้ไหมเพราะว่าร่างกายมันใช้กลูโคสไม่ได้ครับเราขาดอินซูลินไงเด็กคนนี้เขาขาดอินซูลินน่ะเขาเอาอินซูลินไม่สามารถเอากลูโคสเข้าไปในเซลล์ได้เพราะอินซูลินมันหายร่างกายก็ไม่ยอมตายอะเราตายไม่ได้ครับเราต้องหาพลังงานทดแทนนะพลังงานตัวนั้นก็คือคีโตนนี่แหละก็มาจากตัวไขมันในร่างกายแต่ว่าคีโตนมันเป็นกรดไง องค์ประกอบวันนี้คือถ้าเมื่อไหร่ที่มีคีโตนเกิดขึ้นก็แปลว่าร่างกายเนี่ยมันไม่สามารถใช้อินซูลินได้องค์ประกอบนี้ทำให้เราวินิจฉัยคำว่า DKA ครับหรือว่าเบาหวานวิกฤต ก็ชื่อมันก็บอกนะ diabetic ketoacidosis มันต้องมีคีโตนนะครับดังนั้นเนี่ยเกณฑ์อันแรกคือ1ต้องตรวจคีโตนก่อนเพื่อให้ได้เป็น DKA ไงตัว K อ่ะ DKA ครับ K คีโตนต่อมาก็ A acidosis เราต้องได้คำว่า acidosis ก่อนนะ acidosis ก็หมายถึงเลือดเป็นกรดจะรู้ได้ไงครับต้องเจาะ blood gas นะครับ blood gas นะแต่ว่าอย่าลืมนะ D ตัวแรกก็คือ diabetes คือเบาหวานว่าน้ำตาลต้องสูงครับจริงๆก็เอาสูงมากกว่า250นะครับในโจทย์เนี้ยผมให้น้ำตาลต้อง600เนี่ย มาดูนี่นะครับเห็นไหม pH เนี่ยเขาเจาะ blood gas เนี่ยครับ pH ได้ 7.2 อ่ะมันต่ำนะเป็นกรดปกติ pH ก็ประมาณสัก 7.35 ถึง 7.45 ครับอันนี้มันเป็นกรดนะแล้วก็ bicarb เห็นไหม bicarb มันต่ำเพราะว่าเวลาที่ร่างกายเป็นกรดเนี่ยตัว bicarb มันจะต่ำลงนะครับ นี่ให้ดูโซเดียมนะครับโซเดียมมันต่ำนิดหน่อย130โซเดียมมันต้องไปคุยอีกทีหนึ่งเพราะว่าเวลาที่น้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยมีโอกาสที่ตัวโซเดียมมันจะต่ำลงได้เพราะว่าแบบ เวลาที่น้ำตาลเลือดมันข้นนะในเลือดมันมีน้ำตาลเยอะครับมันก็จะดึงน้ำเข้ามาในเลือดเยอะๆไงเพื่อมาละลายน้ำตาลทีนี้พอมันดึงมากขึ้นก็ทำให้โซเดียมมันต่ำลงนะครับ เพราะเนี่ยต้องคำนวณนะครับหลักต้องคำนวณว่าโซเดียมที่ควรจะเป็นคืออะไร ก็คือเราต้องเอากลูโคสมาดูก่อนนะ หลักการก็คือว่าเอากลูโคสเนี่ยน้ำตาลที่มันเป็นอ่ะกลูโคสลบด้วย100หารด้วย100คูณด้วย 1.6 เราก็เอา6เราจะดูว่าโซเดียม130มันไม่ใช่ค่าจริงนะครับเราก็เอาน้ำตาลใช่ไหม600เนี่ยไปลบด้วย100ก็เหลือ500นะครับแล้ว500หารอีก100ก็คือได้5นะแล้วก็ไปคูณด้วย 1.6 ประมาณสักก็ออกมาสัก8นะครับก็เอาเนี่ยคือได้ค่า8ไงเราเอา130ไปบวกอีก8ก็คือ138ก็แปลว่าคนนี้จริงๆแล้วควรจะมีโซเดียมที่138ไม่ใช่130นะจริงๆโซเดียมมันก็ไม่ต่ำนะครับแต่มันเป็นแบบเป็นค่าสัมพัทธ์กับน้ำตาลที่สูงมากกว่าแล้วภาวะน้ำตาลที่เรียกว่า DKA มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับเกิดจากนี้แหละครับเราต้องเข้าใจกลไกก่อนว่าร่างกายคนเราเนี่ยมีอินซูลินนะครับมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอินซูลินคือมันอยู่ที่ตับอ่อนนะครับเวลาที่เรากินน้ำหวานกินน้ำตาลเนี่ยมันเป็นกลูโคสอ่ะร่างกายก็เอากลูโคสไปใช้เอาสมองไปใช้เนี่ยโดยใช้ฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อว่าอินซูลินนะฮอร์โมนตัวนี้ก็จะดึงเอาน้ำตาลเนี่ยเข้าไปในเซลล์เข้าไปในสมองมันเหมือนแบบมันเหมือนเป็นยานพาหนะแบบหนึ่งครับให้แบบกลูโคสเข้าไปนั่งบนยานพาหนะอันนี้ยานกลูโคสเนี่ยยานอินซูลินเนี่ยมันถึงจะเข้าเซลล์ได้แต่ทีนี้คนไข้ที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานนะครับโดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นเบาหวานชนิดที่1อ่ะก็คือเขามีตับอ่อนแต่ว่าอยู่ดีตับอ่อนเขาก็ไม่สามารถที่จะสร้างฮอร์โมนอินซูลินได้เลยดังนั้นเนี่ยน้ำตาลกลูโคสมันก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าไปในเซลล์ได้ร่างกายของเด็กคนนี้ก็จะมีน้ำตาลเนี่ยเยอะมากเลยในเลือดนะครับเยอะมากแต่ว่าเด็กไม่สามารถเอาน้ำตาลเลือดไปใช้ได้ไง มันมีน้ำตาลเยอะแต่ว่าไม่เอาไปใช้ไม่ได้เพราะว่ามันขาดสิ่งที่เรียกว่าอินซูลินนะครับ ดังนั้นเนี่ยอินซูลินจะมีความสำคัญมาก ปัจจัยที่กระตุ้นเนี่ยก็คือ1อยู่ดีเด็กก็ขาดอินซูลินขึ้นมาอย่างบางคนเป็นตับอ่อนอักเสบได้หรือว่าเป็นโรคภูมิคุ้มกันแบบหนึ่งที่ทำให้ตับอ่อนมันไม่สร้างอินซูลินนะครับ อยู่ดีเด็กก็ขาดอินซูลินกระทันหันน่ะคือตอนเด็กๆเนี่ยมันอาจจะยังมีอินซูลินอยู่บ้างแล้วก็วันดีคืนดีที่เขาขาดไปเลยอ่ะก็เลยทำให้เกิดภาวะที่ไม่สามารถจะใช้น้ำตาลในเลือดได้นะครับก็เลยเกิดภาวะเนี่ย DKA Diabetic Ketoacidosis อย่างที่2ก็คือสิ่งที่เรียกว่า iatrogenic คำว่า iatrogenic หมายถึงว่าเป็นสิ่งที่เราทำให้เขาอะครับอย่างเช่นเด็กอาจจะได้รับสารสเตียรอยด์ครับอย่างเช่นบางคนเป็น มีบ่อยนะเป็นแบบว่า เป็น Bell's palsy ก็ได้ครับเป็นปากเบี้ยวที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสงูสวัดที่ใบหน้าแล้วคุณหมอก็จะให้ยาที่เป็นสเตียรอยด์เพื่อให้เส้นประสาทมันยุบบวมแบบนี้ครับตัวสเตียรอยด์เนี่ยอาจจะกระตุ้นให้น้ำตาลในเลือดมันสูงมากขึ้นไงมันเหมือนแบบสัดส่วนการใช้มันไม่เท่ากันคือร่างกายมีอินซูลินนะแต่อาจจะมีอินซูลินที่น้อยครับแต่ว่าพอให้สเตียรอยด์เนี่ยน้ำตาลมันเยอะขึ้นนะครับคือเซลล์มันสร้างน้ำตาลเยอะขึ้นเนี่ย หรือน้ำตาลมันเยอะขึ้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยสัดส่วนของอินซูลินกับน้ำตาลเนี่ยไม่เท่ากันเพราะสเตียรอยด์ไปกระตุ้นเนี่ยอันนี้ก็ทำให้เกิดเป็นภาวะที่เรียกว่า DKA ได้เหมือนกันนะครับต่อมาก็พวกนี้ครับการติดเชื้อที่พบบ่อย I ตัวที่ 3 เช่นมีปอดบวม มีปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยมีตับอ่อนอักเสบพวกนี้ครับก็ทำให้เกิดการกระตุ้นให้ร่างกายมีการใช้น้ำตาลมากขึ้น แล้วก็อินซูลินมันก็ไม่พอ มันก็เลยเกิดภาวะเป็น เบาหวานเฉียบพลันชนิดที่ 1 DKA ต่อมา I ตัวนี้ครับ เช่นพวกเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเกิดขึ้นได้นะ คนไข้บางคนเป็นเส้นเลือดสมองตีบหรือแตก หรือว่ามีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะเป็นปัจจัยกระตุ้นนะครับที่ทำให้ภาวะ เบาหวานชนิดที่ 1หรือว่า DKA มันเป็นมากขึ้นได้ ต่อมาก็เป็นพวกอาจจะเป็นสารพิษครับ intoxication อย่างบางทีบางคนได้รับสารพิษบางอย่าง เช่นแบบดื่มเหล้าเยอะๆครับ ก็ทำให้แบบมีตับอ่อนอักเสบได้ พวกนี้ก็ทำให้น้ำตาลในเลือดมันสูงขึ้น ภาวะปัจจัยพวกนี้เขาท่องว่า 5I ครับ อินซูลินที่ขาด iatrogenic เช่นสเตียรอยด์ infection เช่นปอดบวม ติดเชื้อ ischemia พวกกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด แล้วก็ intoxication เนี่ยพวกการดื่มเหล้าพวกนี้เป็นปัจจัยที่กระตุ้นให้เป็นเบาหวานวิกฤตได้ครับ มาดูการรักษานะครับ นี่เราวินิจฉัยเรื่อง DKA ได้แล้วใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเด็กคนนี้เป็น DKA นะครับ เพราะว่ามีน้ำตาลที่สูง แล้วก็มีคีโตนเนี่ยในปัสสาวะหรือว่าคีโตนในเลือดที่สูง แล้วก็มี acidosis มีภาวะเลือดเป็นกรด ก็เข้ากับ DKA ได้นะ เราหาอะไรเป็นสิ่งกระตุ้นนะ สิ่งกระตุ้นก็น่าจะเป็นเรื่องของการติดเชื้อในปอดนะ มีไข้ มีไอ แล้วก็มีเสมหะเป็นการกระตุ้น มาพูดถึงการรักษามีไข้ด้วยครับ 38 มาพูดถึงการรักษานะครับ แล้วเราจะรักษา DKA ยังไง สิ่งแรกที่ต้องจำเลยนะ ที่ต้องนึกถึงนะครับ เราไม่นึกถึงการให้อินซูลินนะ บางคนก็เข้าใจว่าเป็นเบาหวานไง แล้วก็ต้องให้อินซูลิน การให้อินซูลินเนี่ยเลยมีผลเสียนะครับ เพราะว่าอินซูลินเนี่ยอาจจะทำให้ โพแทสเซียมคนไข้ต่ำลงนะ คนไข้อาจจะหัวใจวาย หรือว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะเพราะโซเดียม โพแทสเซียมนะ โพแทสเซียม ผมหมายถึงโพแทสเซียมที่ต่ำลงก็ได้ สิ่งแรกที่ควรให้ไม่ใช่ของอินซูลินนะครับ มันคือน้ำเกลือครับ น้ำเกลือที่ให้ อย่างโจทย์เนี้ยผมบอกว่าเด็กปัสสาวะออกเยอะใช่ไหมฉี่จนแบบว่าตัวเขาช็อกเลยครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องให้น้ำเกลือเพื่อทดแทนภาวะขาดน้ำนะ น้ำเกลือที่ให้เนี่ยก็แล้วแต่ครับ ถ้าในปัจจุบันก็แนะนำให้เป็น Ringer lactate นะ เพราะว่าเราให้เยอะครับ เราไม่ได้ให้ขวดเดียวเราให้เยอะทีนี้การที่ให้น้ำเกลือเยอะๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ คือน้ำเกลือมันมีคลอไรด์เยอะ ตัวคลอไรด์มีลักษณะเป็นความเป็นประจุลบเป็นกรดครับ การที่แบบเราให้น้ำเกลือเยอะๆ คลอไรด์เยอะๆ ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะเลือดเป็นกรดได้ ก็แนะนำว่าบางทีเนี่ย Ringer lactate ก็อาจจะมีคลอไรด์ที่น้อยกว่า ก็น่าจะดีกว่านะครับอย่างก็ตามถ้าหากว่าโรงพยาบาลชุมชนของเราไม่มี Ringer lactate เนี่ยก็ให้น้ำเกลือได้นะครับยังก็ตามน้ำเกลือยังเป็นสิ่งที่ใช้ในการรักษาเบาหวานวิกฤตอยู่นะ ต่อมาพอเราให้น้ำเกลือเนี่ยเราก็รอดูผลเลือดก่อนนะว่าค่าโพแทสเซียมเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเรา ถัดจริงๆแล้วการให้น้ำเกลือก็ทำให้น้ำตาลลดลงได้นะครับ ได้ด้วยตัวของน้ำเกลือเอง เพราะว่าแบบความเข้มข้นของเลือดมันจางลงไงมันน้ำตาลมันถูกเจือจาง มันก็จะทำให้น้ำตาลลงมาได้เองครับ เราก็ส่งเลือดนะ พอโพแทสเซียมออกมาแล้วครับ ค่าโพแทสเซียมเนี่ยเราก็ดูว่ามีค่าเท่าไหร่ จริงๆแล้วไม่ว่าค่าโพแทสเซียมจะปกติหรือว่าต่ำเราก็จะให้ทดแทนนะครับยกเว้นมันสูงนะ คือถ้าโพแทสเซียมประมาณ 4.5 เนี่ยมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะสูงไง เราก็เริ่มจะให้ RI ได้นะ ให้อินซูลินได้ครับเพื่อให้น้ำตาลมันลง แต่ถ้า โพแทสเซียมมันค่อนข้างจะปกติหรือต่ำเราก็ยังให้โพแทสเซียมทดแทนนะครับ เพราะว่าการที่ฉีดอินซูลินเนี่ยหรือ I เนี่ยมีแนวโน้มจะทำให้โพแทสเซียมมันต่ำลงอยู่แล้วเราจำคนไข้ที่เป็นภาวะโพแทสเซียมสูงได้ไหมครับ hyperkalemia hyper โพแทสเซียมครับโพแทสเซียมสูงเราก็จะมีการฉีด RI กลูโคสไงเพื่อให้โพแทสเซียมมันต่ำอันนี้ก็เหมือนกันเด็กเขาของเขาเราจะไปฉีดอินซูลินให้เขาเนี่ยก็มีแนวโน้มที่โพแทสเซียมเขาจะต่ำเองนะครับดังนั้นนี่ก็จะมีการให้โพแทสเซียมทดแทนนะงั้นก็ตามเนี่ยจะเห็นว่าอย่างแรกคือ1ถ้าเราตัดสินใจให้อินซูลินเลยอะครับโดยที่แบบยังไม่เห็นผลเลือดเลยเด็กมาถึงน้ำตาล600ก็เอาเลยครับฉีดอินซูลินไปฉีดปุ๊บเนี่ยอินซูลินเข็มแรกที่ให้ไปอาจจะทำให้มีผลเสียก็ได้นะอาจจะทำให้โพแทสเซียมในเลือดของเด็กต่ำไปเลยครับหัวใจก็จะเต้นผิดจังหวะได้ดังนั้นเนี่ยสิ่งแรกไม่ใช่อินซูลินนะครับการรักษาให้น้ำเกลือก่อนพอให้น้ำเกลือจนกระทั่งแบบดีแล้วครับจนแบบชุ่มชื่นเนี่ยแล้วก็โพแทสเซียมมาแล้วเนี่ยผลเลือดมาแล้วค่อยพิจารณาว่าจะให้อินซูลินแล้วก็จะให้โพแทสเซียมทดแทนปริมาณเท่าไหร่ซึ่งก็จะไม่ได้คุยในวันนี้นะครับมีอะไรนะ แล้วก็อย่าลืมให้ยาฆ่าเชื้อนะครับนี่ก็คือลักษณะที่เรียกว่าเบาหวานแล้วเมื่อไหร่จะให้ bicarb ครับหลายท่านก็คิดว่าเลือดเป็นกรดไงนะ pH เป็น 7.2 ก็ให้ bicarb bicarb เนี่ยอาจจะยังไม่จำเป็นนะครับเราจะให้ bicarb เมื่อ pH มันต่ำมากอย่างเช่นแบบ pH ต่ำกว่า 6.9 เราถึงจะให้เพราะว่าตัว bicarb เนี่ยการคือมันเขาบอกว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงสมดุลเร็วเกินไปครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่เด็กเลือดเป็นกรดเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากไม่ได้รักษาด้วยการทำให้เลือดเป็นด่างใช่ไหมเราต้องไปแก้ที่ต้นเหตุเลยครับแล้วก็ไปให้น้ำเกลือเนี่ยให้พอนะไปควบคุมการติดเชื้อแล้วก็เริ่มมีการให้อินซูลินนะครับเพื่อที่พอร่างกายมีอินซูลินแล้วใช่ไหมร่างกายก็จะสามารถเอาน้ำตาลกลูโคสเข้าไปในเซลล์ได้กระบวนการที่ใช้พลังงานสำรองที่เรียกว่าคีโตนมันก็จะหมดไปครับ พอได้นะครับนี่ก็คือ DKA แบบง่ายๆครับแบบง่ายๆที่รูปที่ผมวาดเมื่อสัก3 ปีที่แล้วครับก็กะจะลบเพื่อใช้กระดาน ก็เลยเอามาคุยกันในวันนี้นะครับ หวังว่าคงจะรู้เรื่องบ้างไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ